วันนี้นะคะครูจะมาติวสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานเลขยกกำลังของม ห้า นะคะครูจะแบ่งการสอบออกมาเป็นสอง part ด้วยกันนะคะ part แรกก็คือสอบครั้งที่หนึ่ง สิบคะแนนนะคะก็จะมีสอบเรื่องสมการเลขยกกำลังเป็นการทวนสมบัตินะคะอยู่ในการบ้านหนึ่งการบ้านสองส่วนเรื่องที่สองก็คือการบวกลบคูณหารรากนะคะก็จะอยู่ในการบ้านสามการบ้านสี่นะคะและอันที่สามก็คือการทำให้ตัวส่วนไม่ติดไม่ติดกรนนะคะก็จะอยู่ในการบ้านที่สี่นั่นเองนะคะทีนี้การทำให้ตัวส่วนไม่ติดกรนเนี่ยก็อาจจะรวมไปถึงทำให้ตัวส่วนไม่ติดกรนเสร็จแล้วก็เอาไปบวกลบคูณหารกันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็อันที่สี่ก็คือเลขยกกำลังที่เลขชี้กำลังเป็นตรรกยะก็จะอยู่ในการบ้านที่ห้ากับการบ้านที่หกค่ะส่วน สอบ part ที่สองก็คือ สิบห้าคะแนนนะคะเป็นการแก้สมการก็จะอยู่ในการบ้านที่หก เจ็ด แปดนะคะก็จะมีเรื่องสมการเลขชี้กำลังนะคะเป็น exponential เนาะแล้วก็สมการรากนะคะอสมการนะคะก็จะมีสามเรื่องด้วยกันทั้งหมดสิบห้าคะแนนจะจะสอบไปในแนวทางของ โอเน็ตนะคะจะสอบคู่ไปกับ โอเน็ต เลยทีนี้เงื่อนไขของการสอบก็จะมี เงื่อนไขที่หนึ่งคือนักเรียนทุกคนต้องเปิดกล้องนะคะเปิดกล้องให้ครูเห็นและห้ามใส่แมสด้วยนะคะพยายาม ถ้าจำเป็นจะต้องใส่แมสเช่นนักเรียนกักตัวอยู่ ในบ้านที่มี มีผู้ติดเชื้อนะคะที่จำเป็นต้องใส่แมสแจ้งครูล่วงหน้าได้นะคะครูก็จะยกเว้นให้แต่ถ้าไม่จำเป็นห้ามใส่แมสเพราะว่าป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบเนาะ อ่ะทีนี้เรามาทบทวนกันนะคะทบทวนเรื่องแรกเลยก็จะเป็นการบวกลบ บวกลบนะคะราก บวกลบรากนะคะยกตัวอย่างเช่น สามรูทสองบวกรูทสามสิบสองอย่างเงี้ยนะคะเราจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อ รากเท่ากันนะคะเลขใต้รากก็ต้องเท่ากันด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้มีรากที่สองของสองเนาะก็จะแยกตัวประกอบของ สามสิบสองก่อนนั่นคือสิบหกคูณสองนะคะเราก็จะได้เป็นสามรูทสอง สิบหกถอดออกมาได้สี่รูทสองนะคะอันนี้เราก็จะตอบเป็นเจ็ดรูทสองนั่นเองนะคะบวกลบได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วน เลขใต้รากและรากเท่ากันนะคะต่อมา รากที่สามของลบห้าสิบสี่นะคะ รากที่สามของลบห้าสิบสี่ บวกกับรากที่สามของ สองร้อยห้าสิบ นะคะเอาเป็นลบบ้างแล้วกันเมื่อข้อแรกเป็นบวกไปแล้วนะคะอันนี้เป็นลบบ้าง นะคะทีนี้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันเป็นรากที่สามใช่ไหมเลขใต้รากติดลบด้วยนะคะครูก็จะทวนก่อนเลขใต้รากติดลบนะคะถ้าฐานเป็นลบ ถ้าฐานเป็นลบถ้าฐานเป็นบวกเราไม่มีปัญหาเนาะเราถอดได้เหมือนตัวอย่างแรกนะคะถ้าฐานเป็นลบกรณีที่หนึ่งเลขชี้กำลังเป็นคู่นะคะเลขชี้กำลัง เป็นคี่ก่อนแล้วกัน เป็นคี่นะคะเลขชี้กำลังเป็นคี่เวลาตอบหรือเวลาถอดออกมาจะได้ฐานนะคะข้อที่สองก็คือถ้าเลขชี้กำลังเป็นคู่เวลาตอบหรือเวลาถอดรากออกมานะคะก็จะได้ absolute ฐานนะคะนั่นคือฐานใส่แอปด้วยเลขชี้กำลังเป็นคี่ตอบฐานได้เลยนะคะเลขชี้กำลังเป็นคี่ตอบฐานได้เลยถ้าเลขชี้กำลังเป็นคู่ฐานต้องใส่ absolute นะคะตัวอย่างข้อสองข้อนี้ รากที่สามของลบห้าสิบสี่ลบด้วยรากที่สามของ สองร้อยห้าสิบนะคะเราแยกตัวประกอบก่อนห้าสิบสี่ก็คือยี่สิบเจ็ดคูณสองเนาะเอ่อสองร้อยห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสองนะคะฝั่งซ้ายรู้สึกว่ามันจะเป็นลบใช่ไหมให้เรามาดูตัวร่วมนะคะตัวร่วมคือสองกับสองใช่ไหมเป็นบวกเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบเอาไปไว้ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะก็จะกลายเป็นข้อนี้จะได้เป็นรากที่สามของลบสามกำลังสามคูณสองนะคะลบกับรากที่สามของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือห้ากำลังสามคูณสองนะคะกำลัง เลขชี้กำลังถอดได้เนาะฐานเป็นลบเลขชี้กำลังเป็นคี่ตอบฐานเพราะฉะนั้นถอดออกมาก็จะได้ลบสามนะคะคูณอยู่กับรากที่สามของสองลบกับอันนี้ฐานเป็นบวกถอดออกมาได้ฐานเลยไม่มีปัญหานะคะรากที่สามของสอง ก็เอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้ามาบวกลบกันนะคะก็จะได้เป็นลบสามลบห้าเท่ากับลบแปดรากที่สามของสองนี่คือคำตอบค่ะ โอเคนะคะต่อไป เป็นการคูณบ้างนะคะอันนี้จะเป็นการคูณพหุนามกับพหุนามก็คือสองพจน์กับสองพจน์นะคะนี่จะเห็นว่ารากที่สองของเจ็ดสิบสองลบสามรากที่สองของห้าคูณอยู่กับสามรากที่สองของยี่สิบบวกกับรากที่สองของห้าสิบอันนี้มันมีตัวที่สามารถแยกตัวประกอบได้เนาะมันเป็นรากที่สองเราก็ต้องหาตัวที่มันถอดรากที่สองได้นะคะก็จะเป็นเจ็ดสิบสองก็คือสามสิบหกคูณสอง สามสิบหกถอดได้นะคะสี่ ยี่สิบก็จะเป็นสี่คูณห้า ยี่สิบนะคะและห้าสิบก็จะเป็นยี่สิบห้าคูณสองนะคะเราก็จะได้โจทย์ใหม่เป็น สามสิบหกถอดออกมาได้หกนะคะก็รูทสองลบสามรูทห้านะคะคูณอยู่กับสี่ถอดออกมาได้สอง สองมาเจอกับสามข้างหน้าจับคูณกันเลยสอง สามเป็นหกรูทห้านะคะบวกกับยี่สิบห้าถอดออกมาได้ห้ารูทสองโอเคนะคะเราจะได้โจทย์เป็นแบบนี้และเวลาคูณเราก็คูณกระจายนะคะคูณกระจายเอาพจน์หน้าคูณให้ครบทุกพจน์ในวงเล็บก่อนนะคะก็จะได้เป็นหก หก สามสิบหกนะคะหก หก สามสิบหกเป็นบวกเนาะรูทสองคูณรูทห้าเป็นรูทสิบนะคะ เอ่อบวกคูณบวกหกรูทสองคูณกับห้ารูทสองก็เป็นบวกนะคะหก ห้า สามสิบรูทสองคูณรูทสองได้สองนะคะต่อมาลบคูณบวกได้ลบลบคูณบวกได้ลบอันนี้ได้ลบทั้งคู่นะก็จะกลายเป็นเอ่อลบสามคูณหกเป็นลบสิบแปดรูทห้าคูณรูทห้าได้ห้านะคะแล้วก็เป็นลบอีกสาม ห้า สิบห้ารูทห้ารูทสองเป็นรูทสิบก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเราก็เคลียร์ก่อนพจน์ที่เป็นพหุนามคล้ายกันคือ สามสิบหกรูทสิบลบสิบห้ารูทสิบนะคะก็จะได้เป็น ลบเป็นบวกเนาะบวกอ่ะบวกไม่เขียนเป็นยี่สิบเอ็ดรูทสิบนะคะบวกกับหกสิบใช่ไหมลบสิบห้าคูณเอ่อสิบแปดคูณห้าเป็นเก้าสิบนะคะเอาจำนวนเต็มมาไว้ข้างหน้าก็จะเป็นหกสิบลบเก้าสิบได้ลบสามสิบบวกยี่สิบเอ็ดรูทสิบนะคะดึงตัวร่วมตัวร่วมของเราคือสามข้างในก็จะเหลือลบสิบ ใช่ไหมลบสิบบวกเจ็ดรูทสิบนี่เป็นคำตอบค่ะอันนี้คือการคูณพหุนามกับพหุนามที่เป็นรากนะคะต่อ อ่ะ สี่ รูทสามบวกสองรูทส่วนรูทสามลบสิบสองนะคะ ข้อนี้จะเห็นว่าตัวส่วนติด ตัวส่วนติดรากอยู่หนึ่งพจน์ก็คือสองส่วนรูทสามตัวนี้นะคะ แล้วก็สิบสองสามารถถอดได้ สิบสองก็คือสี่คูณสามนะคะ สี่คูณสาม ข้อนี้ก็จะมีโจทย์เป็นสี่รูทสามบวกสองส่วนรูทสามนะคะ ลบสี่ถอดได้เป็นสองรูทสาม ข้อนี้ ต้องทำตัวส่วนไม่ติดกรณ เห็นไหมว่าตัวส่วนไม่ติดกรณจะมารวมกับบวกลบนะคะ นั้นอันเนี้ยก็ต้องคูณด้วยตัวมันเองทั้งเศษและส่วนเพื่อให้รากหายไปนะคะ ก็จะได้เป็นสี่รูทสามบวกสองรูทสามส่วนสามลบสองรูทสามนะคะ จะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากัน เอาสามไปคูณพจน์นี้นะคะ สามส่วนสาม เอาคูณพจน์นี้ด้วย สามส่วนสามนะคะ ก็จะกลายเป็นสามสี่สิบสองรูทสามส่วนสาม เอาส่วนไว้ทีหลัง ส่วนไว้ทีหลัง บวกสองรูทสามลบสามสองหกรูทสามทั้งหมดนี้ส่วนด้วยสามค่ะ บวกลบสัมประสิทธิ์ก็คือสิบสองบวกสองลบหกนะคะ คูณอยู่กับรูทสามส่วนสาม ข้อนี้ตอบว่าแปดบวกสองเป็นสิบสี่ลบหกเอ้ย แปด อืม สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ลบหกเหลือแปดรูทสามส่วนสามครูจะเฉลยก่อนตลอดเลยนะคะ อันนี้คือทำให้ตัวส่วนไม่ติดกรณอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แบบพจน์เดียว แล้วก็เราบวกลบรากนะคะ บวกลบรากก็จะผสมกับบวกลบเศษส่วนปกติเหมือนป หกเลยนะคะ ง่ายๆนะ ต่อมาเจ็ดส่วนรูทสองบวกหนึ่งนะคะ ลบกับห้าส่วนรูทสามลบหนึ่ง ข้อนี้ ทำให้ตัวส่วนไม่ติดรากจึงจะสามารถบวกลบกันได้ใน แล้วก็ทำให้ส่วนเท่ากันถึงจะบวกลบกันได้นะคะ ข้อนี้วิธีทำ ก็จะเป็นเจ็ดส่วนรูทสองบวกหนึ่งนะคะ เจ็ดแล้วก็ conjugate มันเนาะ conjugate ด้วยตัวเดิมนะคะ รูทสองเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนะคะ เพื่อให้มันเข้าสู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นรูทสองลบหนึ่งนะคะ เครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบตรงกลางนะคะ แล้วก็พจน์หลังคือห้า ห้าส่วน รูทสามลบหนึ่งนะคะ เราก็ conjugate ด้วยตัวเดิม แต่เปลี่ยนเครื่องหมายเนาะ ก็ conjugate ด้วยรูทสามบวกหนึ่งส่วนรูทสามบวกหนึ่ง นี่นะคะ พอ conjugate เสร็จได้อะไรแล้วก็คูณไปเนาะ เจ็ด เจ็ดคูณรูทสองได้เจ็ดรูทสอง เจ็ดคูณลบหนึ่งได้ลบเจ็ดนะคะ ตัวส่วนหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเป็นสองลบหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบกับพจน์หลังค่ะ ห้าคูณรูทสามได้ห้ารูทสามนะคะ ห้าคูณกับบวกหนึ่งได้บวกห้านะคะ ส่วนด้วยข้างล่าง ล่างกำลังสองหน้ากำลังสองก็คือสามแล้วก็ลบหนึ่งก็จะได้เป็นเจ็ดรูทสองลบเจ็ดนะคะ ส่วนด้วยหนึ่งก็ไม่เขียนเนาะ สองลบหนึ่งได้หนึ่งลบกับ ห้ารูทสามบวกห้าส่วนสองนะคะ จะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แล้วก็เอาสองไปคูณวงเล็บนี้นะคะ คูณด้วยสองส่วนสองเพื่อให้ส่วนมันเท่ากัน ก็จะกลายเป็น สิบสี่ รูทสองลบสิบสี่นะคะ ลบกับห้า รูทสามบวกห้าทั้งหมดนี้ส่วนด้วยอุ๊ย ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เพราะเรากระจายลบเข้ามาแล้วนะคะ เป็นเครื่องหมายลบไม่ใช่เครื่องหมายบวกนะ ส่วนด้วยสองอย่างนี้ค่ะ ทีนี้อันไหนบวกลบได้ก็บวกลบนะคะ เป็น พจน์ไหนบ้างเนาะที่บวกลบได้นะคะ ก็เป็นลบสิบสี่กับลบห้านะคะ ลบสิบสี่กับลบห้าเป็นลบสิบเก้าบวกสิบสี่รูทสองลบห้ารูทสามทั้งหมดนี้ส่วนด้วยสองเวลาตอบก็ตอบเท่านี้เลยนะคะ ตอบเท่านี้เลย หรือถ้า ถ้าอยากจะหาเป็นตัวเลขเนาะเราก็แทนรูทสองด้วยหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่รูทสามก็หนึ่งจุดเจ็ดสามสองนะคะ อ่ะข้อต่อไปเลขชี้กำลังเป็นตรรกยะบ้างนะคะ เลขชี้กำลังเป็นตรรกยะบ้างสามกำลังสอง x กำลังสี่ y กำลังหกทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองนะคะ ส่วนด้วย x กำลังลบสี่แล้วก็ y กำลังห้าทั้งหมดกำลังสองข้อนี้ เลขชี้กำลังเนี่ยมันคุมของใครของมันเพราะฉะนั้นเคลียร์ของใครของมันนะคะ เคลียร์ตัวเศษก่อนแล้วค่อยเคลียร์ตัวส่วนแล้วก็แล้วเราค่อยเอามา ดำเนินการอย่างอื่นต่อนะคะ เราจะได้กระจายสามส่วนสองไปคูณเลขชี้กำลังข้างในเนาะก็จะได้สามกำลังสองคูณกับสามส่วนสองนะคะสี่กำลัง x คูณเอ้ย <laughs> x กำลังสี่ x กำลังสี่คูณกับสามส่วนสองนะคะ แล้วก็ y กำลังหกคูณกับสามส่วนสองนะคะ ส่วนตัวล่างค่ะ ก็กระจายเลขชี้กำลังสองคูณเข้าไปนะคะ เป็น x กำลังลบสี่คูณสองแล้วก็ y กำลังห้าคูณสองนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเศษนะคะ ตัดได้ตัดเนาะสอง หนึ่ง สองเหลือหนึ่งนะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่นะคะสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกอ่ะ ก็จะกลายเป็น สามกำลังสาม x กำลังสองคูณสามเป็นหกนะคะ y กำลังสามคูณสามเป็นเก้านะคะ ตัวส่วน x กำลังลบแปด y กำลังสิบนะคะ ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันเนาะ เปลี่ยนเลยค่ะสามกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะคำนวณได้เลย ไม่สามารถบวกลบกับใครได้นะคะ ต่อ เอ่อ เป็นยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ x ค่ะ x กำลังหกลบด้วยลบแปดนะคะ อย่าลืมนะคะ y กำลังเก้าลบด้วยสิบนะคะ ลบแปดเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบเนาะ เราก็ต้องเขียนวงเล็บให้มันด้วย ลบลบเป็นบวกนะคะ ข้อนี้จึงตอบว่ายี่สิบเจ็ด x กำลังเท่าไหร่เอ่ยสิบสี่นะคะ y กำลังลบหนึ่งแต่มีข้อแม้ว่าตัวส่วนติดลบไม่ได้นะคะ เอ้ย เลขชี้กำลังติดลบไม่ได้นะคะ ต้องกลับมาเป็นเศษส่วนก็จะได้ยี่สิบเจ็ด x กำลังสี่ สิบสี่ไว้ที่เดิมนะคะ ส่วนด้วย y นี่คือคำตอบ พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เพราะครูรีบ <laughs> อยากให้คลิปมันสั้นนะคะ ไม่อยากให้เบื่อ ต่อไป ต่อไปอีกสักข้อเป็นสี่คูณกับสองกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ ลบกับสามคูณกับแปดกำลังหนึ่งส่วนหกนะคะ บวกกับห้าคูณกับสามสิบสองกำลังหนึ่งส่วนสิบ ข้อนี้ก็เป็นเลขชี้กำลังเป็นตรรกยะอีกเหมือนกันนะคะ แต่อยู่ในรูปของการบวกและลบนะคะ วิธีทำ จะเห็นว่าแปดกับสามสิบสองเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นฐานสองได้นะคะ เราก็เปลี่ยนมันก่อนเลยก็จะได้เป็นสี่คูณสองกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ ลบกับสามคูณกับสองกำลังสามคูณหนึ่งส่วนหกเลขชี้กำลังซ้อนกันจับคูณกันเลยนะคะ บวกกับห้าคูณสองกำลังห้าคูณหนึ่งส่วนสิบนะคะ ตัดได้ตัดเนาะ อันนี้ได้สองนะคะห้ากับสิบก็ได้สองเหมือนกันเราก็จะเหลือเพียงแค่สี่คูณกับสองกำลังหนึ่งส่วนสองลบสามคูณกับสองกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะบวกกับห้าคูณกับสองกำลังหนึ่งส่วนสองตัวร่วมเดียวกันเอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันเลยก็คือสี่ลบสามบวกห้านะคะคูณอยู่กับสองกำลังหนึ่งส่วนสองข้อนี้จึงตอบว่าสี่บวกห้าเป็นเก้าลบสามเหลือหกคูณ สองกำลังหนึ่งส่วนสองนี่เป็นคำตอบแล้วค่ะ part ที่หนึ่งในการสอบของเราจะมาจบที่ตรงนี้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ต่อมา part ที่สองอ่ะ part ที่หนึ่งก็ยังมีอันนี้อยู่นะคะยังเหลืออีกข้อหนึ่งเอ่อเป็นรากที่สองของสองบวกรากที่สองของแปดบวกรากที่สองของสิบแปดบวกรากที่สองของสามสิบสองทั้งหมดนี้จับยกกำลังสองมันอยู่ในรูปของการบวกลบกันกระจายเลขชี้กำลังข้างนอกเข้าไม่ได้ต้องเคลียร์ข้างในให้เสร็จก่อนนะคะต้องเคลียร์ข้างในให้เสร็จก่อนจะเห็นว่าแปดถอดได้เนาะ แปดถอดได้นะคะแปดคือสี่คูณสอง สิบแปดคือเก้าคูณสองและสามสิบสองคือสิบหกคูณสองนะคะมันสามารถ ถอดได้นะคะก็จะได้เป็นรูทสองบวกสองรูทสองบวกสามรูทสองบวกสี่รูทสองทั้งหมดนี้ยกกำลังสองค่ะ สัมประสิทธิ์ของมันคือหนึ่งบวกสองบวก สามบวกสี่คูณอยู่กับรูทสองนะคะแล้วทั้งหมดนี้อย่าลืมยกกำลังสองข้างนอกหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสามเป็นหกบวกสี่เป็นสิบ <laughs> ได้สิบรูทสองทั้งหมดกำลังสองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้สิบกำลังสองเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสองใช่ไหมรูทสองสองมาได้สองนั้นตอบสองร้อยค่ะข้อนี้เป็น โอเน็ต บอกเลยข้อนี้เป็น โอเน็ต เดิมนะคะข้อนี้เป็น โอเน็ต เดิมแต่จำไม่ได้แล้วว่าปีไหนนะคะ part ที่หนึ่งก็จะจบที่ประมาณนี้นะคะต่อมา part ที่สองจะเป็นสมการเลขชี้กำลังหรือเป็นสมการ exponential นะคะก็จะมีสามหลักการด้วยกันหลักการที่หนึ่งก็คือ ถ้าฐานเท่ากันนะคะเลขชี้กำลังย่อมเท่ากันหมายความว่าก็ตัดฐานทิ้งเอาเฉพาะเลขชี้กำลังมาแก้สมการนะคะข้อที่สองฐานไม่เท่ากันแต่เลขชี้กำลังเท่ากันเลขชี้กำลังจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อสมการนี้จะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อเลขชี้กำลังเป็นศูนย์เท่านั้นอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งนะคะต่อมาอันที่สามก็คือการเปลี่ยนตัวแปรให้ง่ายขึ้นก็คือแทนแทนพจน์พจน์หนึ่งเป็น A เป็น B อะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะเรามาเริ่มกัน ตัวอย่างแรกนะคะสามยกกำลัง x บวกสองเท่ากับสองร้อยสี่สิบสามอย่างเงี้ยนะคะเราจะบอกว่ามันคนละตัวเลขเนาะก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าสองร้อยสี่สิบสามเราเปลี่ยนฐานให้เป็นสามได้ก็จะได้เป็น สาม กำลัง x บวกสองเท่ากับสองร้อยสี่สิบสามคือสามกำลังห้าอันนี้เข้าหลักการข้อแรกนะคะฐานเท่ากันเลขชี้กำลังย่อมเท่ากันเพราะนั้นเอาเฉพาะเลขชี้กำลังมาคิดก็ตัดฐานทิ้งไปเลยนะคะเป็น x บวกสองเท่ากับห้า นะคะเพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดนั่นเอง นะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะสองส่วนรูทสามทั้งหมดยกกำลัง สอง x บวกห้านะคะเท่ากับรูทสามทั้งหมดยกกำลัง สอง x บวกห้าจะเห็นว่าฐานมันไม่เท่ากันนะคะแต่เลขชี้กำลังเท่ากันเข้าหลักการข้อที่สองก็คือ เลขชี้กำลังเป็นศูนย์ใช่ไหมนั่นคือสองส่วนรูทสาม กำลังศูนย์ใช่ไหมคะเท่ากับรูทสามกำลังศูนย์มันจะเท่ามันจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นกำลังศูนย์นั่นแหละเพราะมันจะได้ค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจึงจับเฉพาะเลขชี้กำลังมาคำนวณค่ะก็คือเลขชี้กำลังเป็นศูนย์เนาะเป็นศูนย์อย่างนี้นะคะไอตัวนี้ก็เป็นศูนย์อย่างนี้นั้นเราคิดแค่ สอง เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับลบห้าส่วนสอง อ่ะแบบนี้นะคะเป็นหลักการข้อที่สองต่อมา ห้ายกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งลบยี่สิบหกคูณห้ากำลัง x บวกห้าเท่ากับศูนย์นะคะถ้านักเรียนไปเจอโจทย์ที่มันไม่เท่ากับศูนย์นักเรียนย้ายข้างสมการให้มันเท่ากับศูนย์ก่อนนะ ในในโจทย์ลักษณะแบบนี้นะคะจะเห็นว่าโจทย์ลักษณะแบบนี้ ดูง่ายๆมันเชื่อมด้วย บวกลบ และมีสามพจน์ จะใช้หลักการการเปลี่ยนตัวแปรให้ง่ายขึ้นนะคะจะอยู่ในรูปของการบวกลบของสามพจน์ด้วยกันเพื่อเราเอาไปแยกตัวประกอบนะคะมันจะอันนี้คือเทคนิคในการมองนะข้อนี้นะคะข้อนี้จะเห็นว่าเลขชี้กำลัง อยู่เนาะแยกฐานให้มันก่อนนะคะเป็นห้ายกกำลัง สอง เอ็กซ์ คูณกับห้ากำลังหนึ่งเห็นไหมปกติเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเราไม่เขียนนะแต่นี่ครูเขียนเพื่อเราจะได้รู้ว่ามันมาจากไหนเลขห้าตัวนี้มาจากไหนนะคะแล้วก็คูณเอ่อลบด้วยยี่สิบหกคูณห้ากำลัง x บวกห้าเท่ากับศูนย์นะคะพอมาเจอแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นตัวร่วมของพจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สองก็คือ ห้ากำลัง x เลขสองไม่เกี่ยวนะและก็ห้ากำลัง x ตัวนี้นะคะเลขสองไม่เกี่ยวนะเราก็จะให้ไอตัวร่วมของเรานี่แหละนะคะให้ a แทน ห้ากำลัง x อ่าเราก็จะได้เป็น จากอ่า ตรงนี้นะคะตรงที่ ห้าตัวเนี้ยเป็นจำนวนเต็มเนาะดึงออกมาข้างหน้านะคะเป็นห้าคูณกับห้ากำลัง x เราให้เป็น a ละเราให้เป็น a ละเลขสองยังอยู่นะคะเลขชี้กำลังเป็นสองยังอยู่ก็เอามาเขียนแล้วก็ลบด้วย ยี่สิบหก a บวกห้าเท่ากับศูนย์นะคะพอเราได้มาหน้าตาแบบนี้ปุ๊บเราก็แยกตัวประกอบได้แล้วนะคะแยกตัวประกอบได้แล้วเพื่อที่จะเอาไปหาคำตอบเราก็จะได้เป็น ห้า a กับ a เนาะเอ่อตรงกลางเป็นลบยี่สิบหก ห้า ห้าเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นห้านะคะเพื่อไกลคูณไกลได้ยี่สิบห้านะคะไกลคูณไกลได้ยี่สิบห้าใกล้เคียงยี่สิบหกแล้ว ต่อนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลบห้าแล้วก็ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น a ของเราก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนห้าแล้วก็ห้าเฉยๆเป็นสองพจน์นะคะแต่โจทย์บอกว่าต้องการ x โจทย์ให้ x โจทย์ไม่ได้ต้องการ a นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาหา x กันนะคะเอาตัวแรกเลย a a ของพจน์แรกก็คือหนึ่งส่วนห้านะคะ a ของอันที่สองก็คือห้าเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราเอามาเอาอันแรกมาก่อน a คือห้ากำลัง x นะคะเท่ากับหนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้ากลับขึ้นไปเป็นฐานห้าก็เป็นห้ากำลัง x เท่ากับห้ากำลังลบหนึ่งเพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าลบหนึ่งนะคะนี่นี่คำตอบแรกต่อไปคำตอบที่สองก็คือห้ากำลัง x เท่ากับห้านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ x ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเราก็จะได้คำตอบสองคำตอบนี้ทีนี้เวลาตอบก็อาจจะตอบเป็น เซตก็ได้ x เป็นสมาชิกของเซตของลบหนึ่งแล้วก็ หนึ่ง แบบนี้นะคะอันนี้คือการเปลี่ยนตัวแปรให้ง่ายขึ้นค่ะ อ่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องของอสมการ exponential นะคะก็จะมีสองก็จะมีสอง สองเทคนิคด้วยกันเทคนิคแรกนะคะถ้าฐานมากกว่าหนึ่งแก้สมการเลขชี้กำลังเครื่องหมายต้องเป็นเครื่องหมายเดิม เครื่องหมายอะไรที่โจทย์ให้มาก็ใช้อันเดิมในการแก้สมการได้เลยนะคะแต่ เงื่อนไขที่สองก็คือฐานอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะคะแต่ไม่เท่ากับหนึ่งนะเพราะถ้าเป็นหนึ่งปุ๊บยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นฐานจะอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะคะเวลาเราแก้สมการเลขชี้กำลัง เอาเอาเลขชี้กำลังกลับลงมาแก้สมการต้องกลับเครื่องหมายเสมอนะคะต้องกลับเครื่องหมายเสมอ ยกตัวอย่างเช่นสองส่วนสามทั้งหมดกำลัง x คูณอยู่กับหนึ่งลบ x นะคะมากกว่าเก้าส่วนสี่มากกว่าเก้าส่วนสี่นะคะข้อนี้ เปลี่ยนให้ฐานเท่ากันก่อนเนาะเปลี่ยนให้ฐานเท่ากันก่อนก็คือสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง x คูณกับ อันนี้คูณเลยแล้วกันเนาะ x คูณหนึ่งได้ x คูณหนึ่งได้ x นะคะแล้วก็ x คูณลบ x ได้ลบ x กำลังสองมากกว่าเก้าส่วนสี่ เก้าเปลี่ยนฐานเป็นสาม สี่เปลี่ยนฐานเป็นสองทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะทีนี้จะเห็นว่า จะเห็นว่า ฐานไม่เท่ากันเราต้องกลับฐานให้เท่ากันก่อนนะคะกลับฐานให้เท่ากันก่อนกลับฐานให้เท่ากันก็จะไปกลับฝั่งขวานะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นสองส่วนสาม x ยกกำลัง x ลบ x กำลังสองนะคะลบ x กำลังสองมากกว่าเปลี่ยนจากสามส่วนสองเป็นสองส่วนสามทั้งหมดกำลังเครื่องหมายจากบวกเป็นลบนะคะเวลาเรากลับเป็นสมบัติของเลขชี้กำลังนะคะฐานเท่ากันตัดฐานทิ้ง เอาเลขชี้กำลังมาคำนวณนั่นคือ x ลบ x กำลังสอง สองส่วนสามเนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งใช่ไหมมันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเอามาคำนวณปุ๊บเราต้องกลับเครื่องหมายด้วยนะคะกลับเครื่องหมาย เป็นตัวนี้นะคะแล้วฝั่งขวาก็จะเป็นลบสองกับอีกกรณีหนึ่งนะนักเรียนจะเห็นว่าเลขชี้กำลังเนี่ยเลขชี้กำลังของตัวพจน์หน้าเนี่ยมันคือลบใช่ไหมมันคือลบ x กำลังสองเราเปลี่ยน เรามีวิธีการเปลี่ยนอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนฝั่งซ้ายนะคะคือไม่กลับฝั่งขวามากลับฝั่งซ้ายแทนอ่ะครูจะเขียนให้ดูนะ อันนี้ เขียนให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะคะเราเราใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือเอา <laughs> ก็คือเปลี่ยนเป็นสามส่วนสองนะคะยกกำลัง จากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวก อ่ะกำลังสองเนี่ยก็เลยจะกลายเป็นบวกนะคะ แล้วเครื่องหมายยังอยู่นะเครื่องหมายยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะกำลังสองทีนี้เวลาอันเนี้ยพอฐานเท่ากันแล้วยกเลขชี้กำลังมาคำนวณใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นเอ่อลบ x อืมเปลี่ยนเปลี่ยนเอากำลังสองไว้ข้างหน้านะคะฐานมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายเดิม แบบนี้นะคะเครื่องหมายเดิมแบบนี้เอาแล้วถามว่าทำไมตรงนี้กับตรงนี้คนละเครื่องหมายที่มันคนละเครื่องหมายเพราะกำลังสองมัน สมการแรกเป็นลบสมการสองเป็นบวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะกลับเครื่องหมายเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยถ้าจะเปลี่ยนเครื่องหมายบวกเป็นลบลบเป็นบวกต้องกลับเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าด้วยนะคะนี่ครูจะสอน พอเรามาถึงตรงอันนี้อันล่างลบออกนะ พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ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 เอาใหม่เราถึงตรงนี้ปุ๊บ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะทีนี้จะเห็นว่ากำลังสองเนี่ยกำลังสองเนี่ยมันติดลบอยู่เอาแล้วก็เอาลบหนึ่งนะคะเอาลบหนึ่งคูณตลอดสมการ ตลอดอสมการสิ คูณตลอดอสมการนะคะเมื่อไหร่ที่เอาจำนวนเต็มลบคูณหรือหารอสมการเครื่องหมายจะเปลี่ยนกลายเป็น x กำลังสองลบ x จากน้อยเป็นมากกว่าสองเห็นไหมมันก็จะเหมือนกับที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้จากนั้นเราก็แก้สมการปกติค่ะเราแก้สมการปกติ ย้ายสองมาก่อนนะคะก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ x ลบสองมากกว่าศูนย์นะคะ แยกตัวประกอบออกมาเป็น แยกตัวประกอบออกมาเป็น x ลบสองกับ x บวกหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่ามากกว่าสองแล้วก็ลบหนึ่ง สองแล้วก็ลบหนึ่งนะคะนี่ ทีนี้คำว่ามากกว่าเนี่ยเวลาตอบเป็นเวลาตอบช่วงนะคะตอบเป็นช่วงเราจะตอบเป็นมากกว่าคือช่วง บวกนะคะมากกว่ามากกว่าจะตอบเป็นช่วงบวก ช่วงอยู่ไหนช่วงอยู่ไหนช่วงเราก็ต้องวาดนะคะเราก็ต้องวาดช่วงเส้นจำนวนขึ้นมาก่อน ปึ๊บนะคะเราก็จะมี เอ่อ ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะสองอยู่ตรงนี้ ลบหนึ่งกับสองนะคะใส่บวกลบบวกจากด้านขวามาด้านซ้ายทีนี้ มากกว่าตอบช่วงบวกเราก็วงเราก็ลากไปช่วงบวกนะคะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับวงมันก็จะโปร่งนะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น x จะตอบว่า x เป็นสมาชิกของลบ infinity ถึงลบหนึ่ง union กับช่วงเปิดสองถึง infinity นะคะเวลาตอบ เราก็จะตอบแบบนี้ อ่ะจบแล้วนะคะสำหรับการทบทวนขอให้นักเรียนทำข้อสอบได้คะแนนเต็มร้อยเลยค่ะบ๊ายบาย